ผมอ่ะผมถามผมถามตรงๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าออเดอร์เนี้ย รูดลงไปต่ำกว่า เก้าสิบเจ็ด จริงๆอ่ะ พี่ๆจะยอม sell ไหม จะยอม sell ตามแผนข้างล่างไหมครับ ใครจะ เอส ตามครับ พิมพ์ เอส มาหน่อย ถ้ามันโดนจริงๆอ่ะ จะยอมกันไหม หรือยังจะฝืน B กันอยู่ เออ อันนี้น่าสนใจ อ่า พี่โชคดี เอส ตามนะครับ พี่พี่ท่านอื่นล่ะครับ มีมุมมองยังไงบ้าง อ่า พี่บีสปอร์ต เอส นะครับ พี่เนิร์ด เอส นะครับ ตามโค้ดครับ อ่า เอส หรือ B ครับ ตอนนี้ ติดออเดอร์ B อยู่ครับ กำลังรอดูว่ารอดูอยู่ว่าจะหลุดไหม ถ้าหลุดก็จะยอม แล้วก็ไปฝั่ง S นะครับ อ่า พี่เดียบอก S โอเค ตามครับ โอเค ไปด้วยฮะ S ตาม โอเคครับ ดีมากนะครับ
Rises from the coffee brew.
แสดงว่าทุกคนเริ่มที่จะปรับตัวเข้าสู่สภาวะตลาดได้แล้วนะฮะ ยอมรับได้เวลาที่หลุดโซนหลุดแผน ดีมากนะครับ ดีมาก ผมชอบแบบนี้แหละ ชอบการเทรดที่ไม่มีอีโก้ ชอบการเทรดที่อยู่ด้วยอ่าชอบการปรับตัวที่เป็น ที่เป็นน้ำแบบนี้ อืม เพราะการที่เราเป็นน้ำเมื่อไหร่ครับ มันเท่ากับว่าเราสามารถอยู่รอดได้ทุกสภาวะตลาด เหมือนน้ำที่อยู่ได้ทุกอ่าทุกภาชนะ